พี่น้องทั้งหลาย อย่าหาเงินหาทองข้าวของสมบัติต่างๆ ยศถาบรรดาศักดิ์ว่า มีคุณค่ายิ่งกว่าผัวเดียวเมียเดียวเอามาแข่งขันกัน พวกที่มีเงินมากๆนั่นแหละคือพวกที่ลืมตัวมากๆ ถ้าไม่มีศีลธรรม ได้มาเท่าไหร่ เงินนั้นกลายเป็นไฟมาเผาตัวเอง คติธรรมของหลวงตาพระมหาบัว ญาณสัมปันโน
ธงชาติและเพลงชาติไทยเป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทย เราจงร่วมใจยืนตรงเคารพธงชาติ ด้วยความภาคภูมิใจในเอกราชและความเสียสละของบรรพบุรุษไทย
ในการดำเนินชีวิตและการประกอบกิจการงานย่อมจะต้องมีปัญหาต่างๆเป็นอุปสรรคขัดขวางความสำเร็จอยู่เสมอ ยากที่ผู้ใดหรือสิ่งหนึ่งสิ่งใดจะหลีกเลี่ยงพ้นได้ คนก็มีปัญหาของคนสังคมก็มีปัญหาของสังคมประเทศก็มีปัญหาของประเทศแม้กระทั่งโลกก็มีปัญหาของโลกปัญหาที่เกิดขึ้นในชีวิตและกิจการงานจึงเป็นเรื่องธรรมดา ข้อสำคัญเมื่อมีปัญหาเกิดขึ้นจะต้องแก้ไขให้ลุล่วงไปโดยไม่ชักช้า ผู้ใดมีสติปัญญาคิดได้ดีปฏิบัติได้ถูกผู้นั้นก็มีหวังบรรลุถึงเป้าหมายมีความสำเร็จสูง ถ้าเป็นตรงกันข้ามก็ยากที่จะประสบความสำเร็จสมหวังได้ พระบรมราโชวาทของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร
คุณผู้ชมคะ ช่วงนี้ชมละครชุดเด็ดอสูรขันแก้วนพเก้า จบแล้วชมรายการเปิดจอเจ้าข่าวค่ะ
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย